แหมหลังจากฝนตกใหม่ๆอากาศดีจังเลยนะ
มีความสุขเหลือเกินนะพี่ฝน
ก็แหงแหละวันนี้ไม่มีเรื่องนี่นา
<laughs>
หรือว่าพี่เอกอยากมีเรื่องอ่ะ
อ้าวพูดงี้ยังไงเนี่ย
<laughs>
พี่เอกว่ามันไม่มีทางจะมีเรื่องหรอกมันมีเรื่องทุกตอนจนเยอะเกินไปหมดแล้วนะ
อืมพี่ฝนก็ว่างั้นแหละเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ฉันว่าไม่รอดแน่เลยเออเออจมูกฉันคัดจมูกอีกแล้วแถมได้กลิ่นกระหนิมมาด้วยเนี่ยเงอะเงอะ
กินสนิมอะไรอะปุ๊กปิ๊กพูดไปเรื่อยเปื่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ <laughs> คุณตำรวจ
นั่นไงเรื่องมาแล้วเห็นไหม
เรื่องอะไรปุ๊กปิ๊กฉันยังไม่เห็นเรื่องสักเรื่องเลย
โอ้น่าจะมีเรื่องเยอะกว่าเดิมมากมายนะ เมืองซากุระ เหตุการณ์น้ำท่วมท่อ เฮ้ยทำไงดีเนี่ยมันท่วมล้นอย่างนี้แล้วผมจะไปยังไงอะผมจะต้องรีบไปสอนพิเศษวิชาประวัติศาสตร์ผมนะ เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยอะคุณตำรวจอยู่ไหนอะ
คุณตำรวจอยู่ไหนกันหมดเนี่ยทำไมไม่มาจัดการจราจรโอ้โหรถติดขัดเต็มไปหมดเลยเนี่ยปวดหัว
นั่นน่ะสิครับผมเองก็ต้องรีบเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันก็ต้องรีบไปเหมือนกันเนี่ยฉันจะรีบไปทำผมเนี่ยจะไปเปลี่ยนสีผมเป็นสีแดงสักหน่อยนะสีฟ้าเบื่อเบื่อแล้วตอนนี้เฮ้ยปวดหัว
โอ้ยแล้วผมจะทำยังไงล่ะครับเนี่ยเนี่ยส่งค่างวดรถทันได้ไงงั้นงวดนี้จะชิ่งเลยละกันนะ <laughs> เออทำยังไงล่ะเนี่ย ฉันเนี่ยจะต้องรีบเดินวนรอบเมืองนะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมวันนี้รถติดเยอะจังเลยนะเนี่ยขวางทางฉันจะเดินข้ามถนนสักหน่อย เฮ้ยมันเกิดเรื่องอะไรกันนักหนาเนี่ยเมืองเราเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ เอะอุตะ ในยักษ์มีคนบอกว่าตรงนี้ว่าตรงนี้มีน้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมหรือว่าอะไรกันฉันก็ไม่รู้เอาอะไรมากั้นทางฉันเนี่ยเกะกะไปหมดเลย คุณตำรวจไปไหนกันหมดนะ หือทำไมฉันเดินตรงนี้ไม่ได้ล่ะ หรือว่า หรือว่า เขาไม่ให้ฉันเดินแล้วเออเสียใจจุงเบยไปเดินตรงอื่นก็ได้ อืมว่าแต่ มีทางไฟแดงตรงไหนบ้างเนี่ยฉันจะได้รีบไป แล้วผู้คนหายไปไหนกันหมดหนอ อืมชักเริ่มสงสัยแล้วเชียว เอ๋เพิ่งคิดได้ว่าข้างหน้าน่าจะมีไฟแดงอยู่นี่นาไปเดินตรงนั้นดีกว่า ว่าแล้วฉันจะรีบวิ่งไป ได้ไปเดินตรงอื่นบ้างก็ดีเหมือนกัน เอ๊ะ อะเดะ เดี๋ยวนะ อะไรกันเนี่ย ทำไมกัน มีรถเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ปีปีดเดินหน้าได้แล้วทุกคนเดินหน้าสักทีนะฉันเบื่อแล้วนะเนี่ย
ไปได้ที่ไหนเล่าข้างหน้าน้ำมันท่วมท่ออยู่นะเห็นไหม
แย่แล้ว น้ำท่วมท่อ อะฮึกอะฮึกนี่เขากั้นถนนอีกแล้วเหรอเออมีใครจะช่วยฉันได้บ้างเนี่ย ทางตรงนี้ก็เดินไม่ได้ ตรงโน้นก็เดินไม่ได้ แล้วฉันจะไปเดินตรงไหนอะฮึกเออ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 
นี่คนเสื้อเหลืองตรงนั้นนะอย่าเกะกะดิ
โอ้โห มีแต่คนไล่เรา ชีวิตลันทดจุงเบย ฉันจะไปเดินตรงไหนดีหนอ
บริเวณเสาส่งสัญญาณ
อะฮึกอะฮึกเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนทำไมไม่เคยเห็นมาก่อน อืม นั่นอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่า เอามาตั้งใหม่งั้นเหรอ โอ้โห สูงสูง ว้าว สวยจุงเบย หรือว่าเขาจะทำไว้ให้เราปีนขึ้นไปหรือเปล่า ก็ดีเหมือนกันนะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าเราขึ้นไปข้างบน คงจะมองเห็นทั่วทั้งเมืองแน่นอนเลย อาจจะมีที่ที่อื่นที่เราสามารถเดินได้ ว่าแล้ว <laughs> ปีนเลยดีกว่า โอ้โห ปีนขึ้นมาแบบนี้ ลมดีชะมัดเลยนะเนี่ย
รู้สึกว่าคุณผู้หญิงคนนี้จะปีนขึ้นไปบนหอคอยส่งสัญญาณ ซึ่งเขาห้ามขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครพูด
อ๋อ ผมเป็นผู้บรรยายครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผู้บรรยายมาจากไหนล่ะ
ผมก็บรรยายในฉากพวกนี้มานานมากแล้วนะครับ คุณเพิ่งรู้จักเหรอครับ
โอ้โห ยินดีที่ได้รู้จักค่ะว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนล่ะคะ
ที่นี่คือเสาส่งสัญญาณสื่อสารร้างครับ
โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง ว้าว ใกล้ถึงแล้ว ฉันจะได้ขึ้นไปนั่งข้างบนสักที
ยินดีด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ควรขึ้นมานะครับ เพราะว่าที่นี่เก่าแก่มากแล้วนะครับ
เก่ากงเก่าแก่อะไรคะคุณ ดูสิขึ้นมาข้างบนนี้ สวยจังเลยนะเนี่ย บรรยากาศดีดี จะว่าไป โอ้โห สูงชะมัดเลย <laughs> เริ่มมีวิววิวแล้วสิ ไหนขอดูข้างล่างหน่อยสิ โอ้ ข้างล่างเล็กจิ๋วเดียวเลยนะเนี่ย มองไปตรงไหน ก็มีแต่ของจิ๋วจิ๋ว โอ้ ผู้คนในเมืองหายไปไหนกันหมดฉันเริ่มงงแล้วนะเนี่ย เออ เออ อะเดะ เสียงอันหยัง เสียงอะไรอะ
เสียงเสาบันไดเหล็กหล่นลงไปครับ
หาเสียงเสาบันไดเหล็กหล่นลงไปงั้นเหรอแล้ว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 ฉันควรจะต้องทำยังไงดีล่ะผู้บรรยาย
เอ่อ ในกรณีนี้ผมแนะนำให้โทรติดต่อที่สถานีตำรวจ แต่รู้สึกว่าคุณจะไม่มีโทรศัพท์นะครับ
ฮะแย่แล้วฉันไม่มีโทรศัพท์งั้นเหรอฮะใครเขียนบทเนี่ยฮะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีโอ้จะเป็นลมโอ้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 ยโอ้ยจะเป็นลมแล้วคุณตำรวจช่วยด้วยช่วยฉันทีฉันติดอยู่บนหออะไรนะหออะไรนะผู้บรรยาย
หอคอยส่งสัญญาณครับ
เดี๋ยวขำ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้ว
ผมไม่แนะนำให้กระโดดนะครับ
ย
เพราะว่ามันจะทำให้พังลงไปอีกครับ
เอองั้นเอาเป็นว่าฉันเกาะอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเออใครก็ได้ช่วยเจ๊คนสวยด้วยค่ะ
นั่นไงเรื่องมาแล้วเนี่ย ตอนนี้จมูกฉันทั้งเปียก ทั้งได้แต่กลิ่นสนิม ต้องมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับหนิมหนิมแน่นอนเลยคราวเนี้ย
เรื่องอะไรเกี่ยวกับนิ่มนิ่มนะปุ๊กปิ๊กนายก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
โอ้โห ฉันเนี่ยสุดยอดมากเลยนะจะบอกให้
สุดยอดเรื่องอะไรโบ้ได้กินหรือเปล่า
บู
โบ้บอกว่าไงปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าวันนี้ฉันเป็นหวัดฉันไม่ได้กินอะไรทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะปุ๊กปิ๊กนายชอบหาเรื่องตลอดเลย <laughs> ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะช่วยเจ๊คนสวยด้วยค่ะช่วยด้วย <laughs> เมื่อไหร่จะวิ่งถึงสักที <laughs> ไกลเหลือเกิน
เหมือนใครวิ่งเรียกเรามานะพี่ฝนนะ
เออพี่ฝนก็ได้ยินเหมือนกันคุณตำรวจค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อ้าวฮานะจัง
ฮานะจังมีอะไรเหรอคือว่าคือว่าคือว่าอะไรฮานะจังมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
นั่นน่ะดิครับ รีบพูดมาเร็ว เดี๋ยวไม่รู้เรื่องกันจะสายเกินไปพอดีนะเนี่ย
ฮะฮะสายเกินไปงั้นเหรอพอดีว่าเจ๊คนสวยน่ะเจ๊คนสวยเพื่อนของฉันติดอยู่บนหอส่งสัญญาณนะฮะ
หา เดี๋ยวนะ เจ๊เสื้อเหลืองไปติดอยู่บนหอส่งสัญญาณเหรอ
อ้าววิ่งไปแล้วอะทำไงดีอะ
โอ้โห คุยยังไม่ทันรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวก่อนพี่เอกแย่แล้วหอส่งสัญญาณนานๆหรือเปล่าอะ
อะ อันที่เราขึ้นไปช่วยพี่ฟ้ามาเหรอ
เฮ้ยทำไงอะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกหัวหน้าก่อนดีกว่าแย่แล้วหัวหน้าคะหัวหน้า
มีอะไรเหรอครับ
คือว่ามีคนติดอยู่บนหอส่งสัญญาณอันเดิมอันนั้นนะคะ
โอ้ย นี่จะขึ้นไปติดกันอีกกี่คนเนี่ยครับเนี่ย
โอ้สงสัยต้องติดวนรอบทั้งเมืองแล้วล่ะค่ะแบบนี้งั้นเอาเป็นว่าพวกเรารีบไปช่วยเขากันดีกว่านะ
เออ พวกเธอไปเอาเขาลงมาทีสิ
เร็วเออเออเจ๊คะขอขออนุญาตไปช่วยเขาก่อนนะคะได้เลยเดี๋ยวฉันจะเฝ้าป้อมเองอย่าได้กังวลไปป้อมเป็นของฉันคนเดียว
เฮ้ย ไปกันดีกว่าพี่ฝนเร็วๆเข้า
แล้วหอส่งสัญญาณไปทางไหนอะพี่ฝนจำไม่ค่อยได้แล้วอะ
หลังโรงเรียนไงตรงไปก่อนตรงไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย อะไรอะโอ้โห
โอ้โห
อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เลย อืม
โอ้โหแย่แล้วสิไฟไหม้ลุกท่วมแล้วอะ
เอาเจ๊ที่ขายประกันเอาเขาลงมาก่อน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
หนีไปเลยโอ้
เออเออ ไม่เป็นไรพี่พี่เอกให้เขาปลอดภัยก็พอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตรงนั้นอีกอะ
ทำไมมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนั่นน่ะ
โอ้ยแย่แล้วตรงนั้นคืออะไรอะ
โอ้ นั่นน่ะอ้าวตรงนี้ท่อน้ำมันท่วมท่อขึ้นมานี่รถชนกันจนไฟไหม้เลยดูดิ
โอ้โอ้แย่แล้วแล้วแล้วคนที่ทำตรงนี้ไปไหนกันหมดแล้วอะ
เขาคงอยู่ในท่อข้างล่างหรือเปล่า
โอ้แย่แล้วนี่ขนาดกั้นเอาไว้แล้วนะเนี่ย
อืม
สงสัยเราจะต้องทำทางข้ามต่อไปแล้วหรอมั้ง
โอ้ทำไม
ทำไงดีอะ
ทำไมคุณลุงถึงเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเกือบไป เกือบไปเกือบไปเลยอะ
โอ้นี่ชนกันกระเด็นเลยอ่ะพี่ฝน
ลุงไม่รู้ลงมาก่อนดีไหมคะ
ไม่ลงอ่ะไม่ลง
ทำไมไม่ลงเอาขับไปเฉยเลย
ไม่รู้อ่ะฉันจะรีบไปอ่ะ
โอ้แย่แล้วตรงนี้ในเมืองก็วุ่นวายอะเฮ้ยพี่เอกเจ๊หายไปจริงๆด้วยอะ
อืมเราเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ลุงไม่รู้เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มเติมก็ได้นะ
ไม่ตลกหรอกนะฉันจะไปของฉันแล้วอ่ะ
ไปไม่ได้ต้องรออยู่ที่นี่ค่ะพี่เอกเดี๋ยวไปหาเจ๊คนนั้นก่อนดีกว่าเจ๊ขายของอ่ะไปบอกว่าให้เขาช่วยออกมาดูข้างนอกให้หน่อยอ่ะ
เขาจะออกมาดูได้ไงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ไงเขาอยู่พอดีเจ๊คะเจ๊ยินดีต้อนรับค่ะคือว่าพวกเราอยากจะขอรบกวนให้ออกมาดูรถข้างนอกแทนตำรวจให้หน่อยอะค่ะ
ฮะ
<laughs> ออกมาดูแป๊บหนึ่งตอนนี้ตำรวจเฝ้าป้อมกันอยู่อะค่ะ
เออแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะเนี่ยพี่ฝน
เออเออเจ๊เจ๊ช่วยออกมาดูให้หน่อยนะคะได้เลยจ้าช่วยช่วยกันนะพี่เอกเร็วเข้า ตอนนี้เราจะต้องรีบขึ้นฮอไปก่อนแล้วอะ
แต่ฝนตกอีกแล้วว่า
ทำไงดีอะทำไมเมืองเราพักนี้มีแต่เรื่องทั้งนั้นเลยอะ
อืมตอนนี้ฝนตกเป็นปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าพายุมาต้องสิบแปดลูกไง
โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เราจะต้องระมัดระวังให้ดีโบ้ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
เบอร์
ปุ๊กปิ๊กอะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างหลังเหรอเกาะไว้ดีๆนะตอนเนี้ยฝนตกพายุแรงมากๆเลยอะ
ต้องระวังนะเนี่ยทุกคนโอ้
เฮ้ยน่ากลัวชิมะเลย
นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นน่ะพี่ฝนถึงแล้ว
โอ้โอ้พี่เอกพี่ฝนบังคับไม่ได้อะ
งั้นจับให้มันตรงๆไว้ก่อนดิตรง
อ๋อ บังคับแล้วให้มันตรงๆตรงๆไม่ได้ทำไงดีอะ
ๆลมก็แรงชะมัดเลยทำไงดีอะ
ไม่รู้สิแล้วเราจะขึ้นไปจอดข้างบนได้หรือเปล่าอะ
ต้องขึ้นต้องขึ้น
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
แย่แล้วโอ้ ลมพัด
พี่เอกพี่เอกลืมไปว่ามันจอดไม่ได้อะต้องให้เขากระโดดเกาะมา
โอ้โหกระโดดเกาะงั้นเหรอโอ้โห
ใช่แล้ว
นั่นไงพี่เอกพี่ฝนเห็นแล้ว
อ๋อคราวนี้ขึ้นไม่สูงเท่าไหร่อันนี้โอเคอยู่
โอเคอยู่ใช่ไหมอันนี้ขึ้นได้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้พอได้พอได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยฉันทีค่ะช่วยด้วย
พี่ฝนเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อย
มันใกล้ได้เท่านี้อ่ะถ้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้เดี๋ยวเจ๊เขาจะเป็นอันตรายนะ
งั้นก็สูงขึ้นอีกนิดพี่เอกกระโดดเข้าไปไม่ได้
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเออเออเออใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันเกาะอยู่มาเป็นหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ผมมาแล้วครับ
รอเดี๋ยวนะเจ๊ใจใจดีๆไว้นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเออโอ้โหมันสูงมากเลยนะเนี่ยทำไงดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอปรับปรับเส้นทางก่อนพี่เอกลงทางไหนได้มั่งอะ
ลงได้ทุกทางอ่ะเดี๋ยวพี่เอกกระโดดลงไป
กระโดดลงไปงั้นเหรอ
เออ
มันมันจะอืมันเข้าไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับองศาแป๊บนึง
บ
เครื่องก็สายไปสายมาเจ๊ขึ้นมาทำอะไรบนนี้
ู
ฉันมาปีนข้ามถนน ฮะ <laughs> อะไรนะเจ๊
ปีนข้ามถนนบนนี้เนี่ยนะครับ
เออเร็วๆเข้าสิมัวแต่พูดกันอยู่ได้มาช่วยฉันสักทีฉันอยากจะลงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมเชือกก่อนเมื่อกี้ลมมันแรงครับใจเย็น
ใจเย็นๆนะเจ๊พวกเราจะทำเต็มที่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พวกเราช่วยเจ๊เรียบร้อยแล้วอะนะเจ๊จะต้องพักเรื่องการเดินข้ามถนนด้วยรู้หรือเปล่า
แล้วเขาจะพักให้เราได้ไหมล่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วอีกนิดเดียวนะทำใจดีๆเข้าไว้
มาแล้วทุกคนพี่ฝนกับพี่เอกมาช่วยเจ๊แล้ว
ฉันก็มาช่วยนะเจ๊บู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 